โฆษกพรรคประชาธิปัตย์พร้อมผู้อำนวยการพรรคและตัวแทนกรรมการบริหารพรรคชี้แจงกรณีที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้ว่านายเฉลิมชัยยื่นใบลาออกพร้อมมอบหมายให้นายประมวลพงษ์ถาวราเดชประธานสสและรองหัวหน้าพรรค ทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าพรรคแทนตามข้อบังคับพรรค โดยนายเฉลิมชัยให้เหตุผลว่ามีปัญหาด้านสุขภาพอาจจะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ และหลังจากนี้พรรคจะดำเนินการตามข้อบังคับที่ต้องจัดประชุมใหญ่เพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคภายใน 60 วันซึ่งขณะนี้ยังไม่มีนัดหมายวันประชุมกรรมการบริหารพรรคเนื่องจากเหตุการณ์เกิดขึ้นกระทันหัน ซึ่งในพรรคไม่มีใครที่ทราบล่วงหน้าว่าหัวหน้าพรรคจะยื่นใบลาออก
ให้เหตุผลนะคะในการลาออกครั้งนี้ว่ามีปัญหาทางด้านสุขภาพ ซึ่ง เกรงว่าไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ทางพรรคเนี่ยก็จะดำเนินการตาม ระเบียบต่อไปตามข้อบังคับพรรคว่าจะต้องมีการจัดประชุมใหญ่เลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ขึ้นมาภายใน 60 วันค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการชี้แจง รายละเอียดทั้งหมดในความชัดเจนค่ะ
แต่นอกจากปัญหาสุขภาพแล้วเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวว่ามันอาจจะเป็นการขัดแย้งภายในระหว่างหัวหน้ากับเลขาหรือกับสสในพรรคด้วยอะค่ะ
กับหัวหน้ากับเลขาคิดว่าไม่น่าใช่นะคะ เพราะทั้งสองท่านก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว แล้วก็
โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ย้ำว่าการลาออกของนายเฉลิมชัยไม่ได้เกิดจากปัญหาความขัดแย้งภายในระหว่างหัวหน้าพรรคกับนายเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าทั้งสองคนมีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้ว ขณะที่นายธนิตพลชยนันท์ผู้อำนวยการพรรคเชื่อว่าเหตุการณ์นี้จะไม่ส่งผลให้เกิดแรงกระเพื่อมภายในพรรค เนื่องจากพรรคประชาธิปัตย์ผ่านการเลือกหัวหน้าพรรคมาแล้วหลายคน ยอมรับว่าอาจจะกระทบต่อขวัญกำลังใจของสมาชิกพรรคอยู่บ้างแต่ยืนยันว่าทุกคนไม่หมดกำลังใจเพราะพรรคประชาธิปัตย์ยึดในหลักการของพรรคที่ต้องเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง ส่วนตัวเลือกหัวหน้าพรรคมีคนมองไปถึงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายกรณ์จาติกาวนิชสุดท้ายแล้วยังต้องรอให้มีการประชุมเสนอชื่อบุคคลมาตามขั้นตอนนะคะจึงไม่สามารถตอบได้ณขณะนี้ว่าใครจะมาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ ทีมข่าวไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในจังหวัดตรังค่ะถือว่าเป็นเมืองหลวงของพรรคประชาธิปัตย์และเป็นบ้านเกิดของนายชวนหลีกภัยแต่กลับพบว่าหลายคนถอดใจกับพรรคประชาธิปัตย์ คนที่เคยเป็นสมาชิกพรรคก็ไม่ไปต่อนะคะบางคนบอกว่าตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยครั้งที่ผ่านมาถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญค่ะที่ทำให้เห็นว่าพรรคไม่ได้ยึดอุดมการณ์เดิม
วันนี้โบสโนโน
โหวตโนหมด
โนลูกเดียวแล้ว
ตั้งใจไว้อย่างนั้นเหรอ
เพราะว่าใครเป็นรัฐบาลมันก็เหมือนเดิมมันก็เหมือนทุกอย่าง เราไม่ต้องคิดอะไรมาก โนนี่แหละที่จะทำให้สสกระตุ้นตัวเอง เวลามาอย่างเงี้ยไหว้กราบดีแต่พอได้เป็นแล้วไม่เห็นหน้าสักคน
ก็หาผู้นำที่ชัดเจนที่อุดมการณ์ชัดเจนแล้วก็หา จัดสรรหาคัดสรรหาตัวผู้สมัคร ที่มีอุดมการณ์ ไม่ใช่ว่าพอ พลิกขั้วแบบไม่มีอุดมการณ์เอาแต่ตำแหน่ง ยึดติดกับตำแหน่งเกินไป
อันนี้คือทำก็เลยทำให้แบบเราหมด
หมดความศรัทธา
นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์มีแนวโน้มที่จะมีคะแนนลดต่ำลงมามากกว่าก่อนหน้านี้ ซึ่งการเลือกตั้งครั้งหน้าก็เชื่อว่าจะมาจากคะแนนนิยมส่วนตัวของผู้สมัครเป็นส่วนใหญ่
ผู้สมัครที่จะอยู่รอดได้ก็คือผู้สมัครที่มีคะแนนนิยมส่วนตัวในพื้นที่มีฐานเสียงอยู่ในพื้นที่นะครับ อย่างสงขลาเนี่ยถ้าประเมินดูแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าประชาธิปัตย์อาจจะเหลือ3คน นะครับ ก็คือคุณเดชอิศ ลูกชายนะแล้วก็อาจจะเหลือคุณสุรินทร์บาลาเล่นะซึ่งมีคะแนนส่วนตัวสูงนะ
สอดคล้องกับรองศาสตราจารย์เอกนรินทร์ ตวนสิรินักวิชาการรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะวิเคราะห์ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะต้องเจอกับคู่แข่งสำคัญอย่างพรรคภูมิใจไทยและพรรคกล้าธรรม ซึ่งคนจากพรรคประชาธิปัตย์เองก็มีการย้ายค่ายเปลี่ยนสีรวมทั้งมีปัจจัยทั้งวิกฤตศรัทธาจากประชาชนรวมถึงวิกฤตด้านบุคลากรภายในพรรคร่วมด้วย